เคยสงสัยหรือไม่ว่า ทำไมชีวิตคนเรา ถึงได้พลิกผันอย่างฉับพลัน บางคนกำลังอยู่จุดสูงสุด ก็ร่วงลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว ขณะที่บางคนเจอวิกฤตใหญ่ แต่กลับกลายเป็นโอกาสทองที่นำพาสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ความเชื่อไทยโบราณที่สืบทอดกันมานับพันปี มีคำตอบที่ซ่อนอยู่ใน ดวงดาว บุญกรรม และปีนักษัตร เราเชื่อกันว่า ชีวิตมนุษย์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของเหตุผล แต่ถูกกำหนดด้วยอิทธิพลจากฟากฟ้า โดยเฉพาะการโคจรของสองมหาเทพแห่งความเปลี่ยนแปลง คือ ดาวราหูและดาวเสาร์ ดาวราหูคือเทพแห่งความผันผวนและความฉับพลัน เป็นตัวแทนของการโยกย้าย การได้มาหรือสูญเสียอย่างไม่คาดฝัน ใครที่ราหูจรมาทับ มักเจอเหตุการณ์พลิกโผจนต้องปรับตัวอย่างกระทันหัน ส่วนดาวเสาร์คือบททดสอบครั้งใหญ่ เป็นดาวแห่งความหนัก ความเหนื่อย และการเปลี่ยนแปลงที่ต้องใช้ความอดทน เมื่อดาวทั้งสองนี้ เดินแรง หรือโคจรเข้าสู่จุดที่ทรงพลังสูงสุด ตำราโบราณได้ระบุไว้ชัดเจนว่า จะมีเพียงสามปีนักษัตรเท่านั้นที่ได้รับอิทธิพลนี้อย่างเต็มที่และรวดเร็วกว่าคนอื่นๆ นำไปสู่การเปลี่ยนชะตาแบบฟ้าผ่า ชีวิตจะพลิกแบบไม่ทันตั้งตัว อะไรคือเหตุผลทางโหราศาสตร์ ที่ทำให้สามปีนักษัตรนี้ กลายเป็นผู้ถูกชะตาพัดพาอย่างฉับพลัน และคุณอยู่ในกลุ่มที่ชีวิตจะเปลี่ยนเร็วที่สุดนี้หรือไม่ ปีนักษัตรที่หนึ่ง ปีมะเส็ง หรือปีงูเล็ก ตามความเชื่อและตำราโหราศาสตร์ไทย คือปีนักษัตรแรกในกลุ่มที่ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงรวดเร็วที่สุด ชีวิตของคนปีมะเส็งไม่ได้ดำเนินไปอย่างราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยการกระชาก การพลิกผัน และการเผาผลาญเคราะห์กรรมอย่างรวดเร็ว จนน่าตื่นตะลึง ที่มาจากตำราพรหมชาติและหลักโหราศาสตร์ ในตำราพรหมชาติ ซึ่งเป็นคัมภีร์หลักในการพยากรณ์ชะตาชีวิตของไทย ได้ระบุถึงลักษณะเด่นของคนปีมะเส็งไว้อย่างชัดเจนว่า เป็นผู้ที่มีโอกาสมีเคราะห์พลิกดวงบ่อย เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนงานง่าย คำว่า พลิกดวงในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว แต่เป็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันและรุนแรง อาจเป็นการเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หรือจากดีกลายเป็นร้ายได้ในระยะเวลาอันสั้น กุญแจสำคัญที่อธิบายความรวดเร็วของการเปลี่ยนแปลงนี้ คือธาตุประจำปี ปีมะเส็งจัดอยู่ในกลุ่มธาตุไฟ โดยเฉพาะไฟที่ซ่อนอยู่ภายใน หรือไฟที่อยู่ใต้ขี้เถ้า เมื่อใดก็ตามที่ดาวมหาบาปเคราะห์ อย่างดาวราหู หรือดาวเสาร์โคจรเข้ามาทับ หรือเล็งชะตาของคนปีมะเส็ง อิทธิพลของดาวเหล่านั้นจะไม่ได้ส่งผลแบบค่อยๆเป็นไป แต่จะถูกเร่งปฏิกิริยาให้รุนแรงและรวดเร็วโดยธาตุไฟนี้ เปรียบได้กับการเติมเชื้อเพลิงลงไปในกองไฟเล็กๆ ทำให้เกิดการเผาเคราะห์แบบรวดเร็ว หรือเผาผลาญชะตาอย่างกระทันหัน ความเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นแทบจะทันทีที่ดาวสำคัญเข้ามากระทบ ด้วยเหตุนี้ ปีมะเส็งจึงถูกจัดเป็นปีที่ดวงแปรผันไวที่สุดในบรรดา สิบสอง นักษัตร ความผันผวนนี้ทำให้คนปีมะเส็งมักมีประสบการณ์ที่คนอื่นไม่เคยเจอ เช่น การล้มละลายแล้วกลับมาร่ำรวยในหนึ่งปี หรือการลาออกจากงานที่มั่นคง แล้วไปประสบความสำเร็จกับธุรกิจที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน ฉากชีวิตที่เปลี่ยนแบบปุบปับ ชีวิตของคนปีมะเส็งที่ถูกชะตาพัดพาอย่างฉับพลัน มักปรากฏในรูปแบบของ โอกาสที่มาจากวิกฤต พวกเขามักจะเจอเรื่องราวที่เหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางชีวิต เช่น การเปลี่ยนงานแบบสายฟ้าแลบ อาจถูกเลิกจ้าง หรือตัดสินใจลาออกอย่างกระทันหัน แต่หลังจากนั้นไม่นาน โอกาสใหม่ที่ดีกว่าเดิมมากก็จะเข้ามาในทันที เหมือนประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูทองอีกบานก็เปิดรับ ความสัมพันธ์ที่พลิกผัน อาจพบรักหรือเลิกราแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย ความสัมพันธ์ที่มีปัญหาคาราคาซังมานาน อาจถูกตัดขาดอย่างรวดเร็วเมื่อดาวร้ายเข้ามากระทบ แต่การตัดขาดนี้ก็เพื่อเปิดทางให้พบกับความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเดิม การเงินที่ผันผวน บางครั้งอาจต้องประสบกับการสูญเสียทางการเงินครั้งใหญ่ แต่ด้วยลักษณะของธาตุไฟที่เผาผลาญแล้วสร้างใหม่ คนปีมะเส็งก็มักจะหาช่องทางทำเงินใหม่ๆ หรือได้โชคลาภที่ไม่คาดคิดเข้ามาชดเชยได้อย่างรวดเร็ว บทวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญโหราศาสตร์ไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ไทย มักอธิบายถึงปรากฏการณ์ของปีมะเส็งไว้ว่า ปีมะเส็งมักโดนราหูจรเร็วกว่าคนอื่น ทำให้ชีวิตดี ร้าย แบบปุบปับ สาเหตุหลักๆ มาจากตำแหน่งของเรือนชะตาในผังนักษัตรที่สัมพันธ์กับวงกรการโคจรของราหูและเสาร์ ดาวราหูเป็นตัวแทนของเงา ความมัวเมา ความเสี่ยง และโชคแบบลับๆ เมื่อดาวราหูโคจรทับหรือเล็งชะตาของคนปีมะเส็ง อิทธิพลของดาวเหล่านั้น จะไม่ได้ส่งผลแบบค่อยๆเป็นไป แต่จะถูกเร่งปฏิกิริยาให้รุนแรงและรวดเร็วโดยธาตุไฟนี้ เปรียบได้กับการเติมเชื้อเพลิงลงไปในกองไฟเล็กๆ ทำให้เกิดการเผาเคราะห์แบบรวดเร็ว หรือเผาผลาญชะตาอย่างกระทันหัน ความเปลี่ยนแปลงจึงเกิดขึ้นแทบจะทันทีที่ดาวสำคัญเข้ามากระทบ ด้วยเหตุนี้ ปีมะเส็งจึงถูกจัดเป็นปีที่ดวงแปรผันไวที่สุดในบรรดา สิบสอง นักษัตร ความผันผวนนี้ทำให้คนปีมะเส็งมักมีประสบการณ์ที่คนอื่นไม่เคยเจอ เช่น การล้มละลายแล้วกลับมาร่ำรวยในหนึ่งปี หรือการลาออกจากงานที่มั่นคง แล้วไปประสบความสำเร็จกับธุรกิจที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน การใช้ไฟชะตาให้เป็นประโยชน์ สำหรับคนปีมะเส็งแล้ว การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วไม่ใช่คำสาป แต่คือพลังพิเศษที่ธรรมชาติมอบให้ หัวใจสำคัญคือ เข้าใจจังหวะฟ้า และการปรับตัวอย่างทันท่วงที ไม่ยึดติด เนื่องจากชะตาถูกกำหนดให้ต้องเปลี่ยนอยู่เสมอ คนปีมะเส็งควรฝึกการปล่อยวาง และไม่ยึดติดกับสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าดีหรือร้าย การตระหนักว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ จะช่วยให้รับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้ดี กล้าเสี่ยงเมื่อถูกจังหวะ เมื่อโอกาสเข้ามา ไม่ว่าจะงานใหม่ ธุรกิจใหม่ หรือเส้นทางที่ไม่คุ้นเคย คนปีมะเส็งต้องใช้ความกล้าหาญตามธรรมชาติของธาตุไฟ ในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อย่าปล่อยให้ความลังเลมาขวางทาง เพราะจังหวะโชคของพวกเขาจะเปิดและปิดอย่างรวดเร็ว เปลี่ยนวิกฤตเป็นเชื้อเพลิง เมื่อเจอเคราะห์หรือความผิดหวัง ให้มองว่านี่คือการเผาเคราะห์ ที่กำลังจะสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว ใช้แรงกดดันจากวิกฤตเป็นพลังผลักดันให้พุ่งไปข้างหน้า เหมือนกับไฟที่ยิ่งถูกลมพัดก็ยิ่งโชติช่วง บทสรุปสำหรับคนปีมะเส็ง ถ้าหากคนปีมะเส็งสามารถจับจังหวะการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ ดวงจะพุ่งแรงราวกับจังหวะโชคเปิดทันที การพลิกผันในชีวิตจะเป็นดุจกุญแจดอกสำคัญที่ไขไปสู่ความมั่งคั่ง และอำนาจที่คนอื่นอาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อไขว่คว้า การมีชีวิตที่ไม่ราบเรียบนี้ จึงเป็นการเตรียมพร้อมให้คนปีมะเส็งเป็นผู้ที่แข็งแกร่งและสามารถปรับตัวได้ในทุกสถานการณ์ เป็นงูเล็กที่พร้อมจะลอกคราบเพื่อเติบโตเป็นสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอยู่เสมอ
ปีนักษัตรที่สอง ปีวอก หรือปีลิง คือปีนักษัตรลำดับที่สองที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุด ชนิดที่เจ้าชะตาเองก็อาจจะตั้งตัวไม่ทันกับคลื่นความผันผวนที่ซัดเข้ามาในชีวิต ลักษณะเด่นของคนปีวอกตามความเชื่อ คือความคล่องแคล่วว่องไว ช่างคิดช่างทำ และชอบการเคลื่อนไหว แต่ภายใต้ความสดใสนี่เองที่มีพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลงอันรุนแรงของดวงดาวซ่อนอยู่ ที่มาจากตำราพรหมชาติและพลังธาตุ ตำราพรหมชาติได้กล่าวถึงคนปีวอกไว้ว่า เป็นนักษัตรที่ลื่นไหล พลิ้วไหว เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งเป็นลักษณะที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของลิงที่ไม่เคยอยู่นิ่ง ธาตุประจำตัวของปีวอกคือธาตุเหล็กหรือธาตุโลหะ ซึ่งมีความแข็งแกร่งและสามารถนำไฟฟ้าได้ดี เมื่อดาวแห่งความผันผวนเข้ามากระทบจึงส่งผลสะเทือนถึงชีวิตอย่างรวดเร็วและรุนแรง อิทธิพลของราหูต่อปีวอกถือเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด เพราะปีวอกเป็นปีที่ราหูมีอิทธิพลมากที่สุด ในเชิงนำพาความเสี่ยงและโอกาสมาคู่กัน ราหูเป็นดาวแห่งการพนัน ความเสี่ยง และโชคลาภที่มาอย่างไม่คาดคิด เมื่อราหูจรมาถึงเรือนชะตาของคนปีวอก ซึ่งเป็นคนที่มีความกล้าหาญและไม่กลัวการลองสิ่งใหม่ๆอยู่แล้ว จึงเกิดการรวมพลังที่ส่งผลให้ชีวิตต้องเผชิญหน้ากับทางแยกสำคัญอย่างต่อเนื่อง เมื่อดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความหนัก ความล่าช้า และการจัดระเบียบเข้ามาร่วมจังหวะการโคจรกับราหู ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับคนปีวอกจึงไม่ใช่แค่เรื่องวุ่นวายเล็กๆน้อยๆแต่เป็นการพลิกเกมชีวิตแบบฉับพลัน โดยเฉพาะในเรื่องที่ต้องใช้การตัดสินใจครั้งใหญ่ เช่น การเปลี่ยนงานหรืออาชีพ อาจถูกบีบให้ต้องเปลี่ยนสายงานทันที หรือตัดสินใจลงทุนในธุรกิจที่เสี่ยงสูง การเปลี่ยนที่อยู่อาศัย ย้ายบ้าน ย้ายประเทศ หรือเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่อยู่อย่างกระทันหัน ชีวิตที่เหมือนถูกโยนไปอีกเส้นทาง สารคดีจะนำเสนอภาพของชีวิตคนปีวอกที่เต็มไปด้วยการกระโดดข้ามผ่านเหตุการณ์สำคัญต่างๆ อย่างรวดเร็ว พวกเขามักจะเล่าถึงประสบการณ์ที่รู้สึกว่าชีวิตถูกโยนไปอีกเส้นทางโดยไม่ทันตั้งตัว ซึ่งมักจะเป็นเรื่องราวที่ท้าทายความเชื่อในเรื่องความแน่นอน ตัวอย่างเหตุการณ์จริงที่สะท้อนการพลิกเกม จากศูนย์สู่ร้อยในชั่วข้ามคืน คนปีวอกคนหนึ่งอาจกำลังเผชิญกับหนี้สินก้อนใหญ่ แต่ด้วยความกล้าเสี่ยง อิทธิพลของราหู พวกเขาอาจตัดสินใจเข้าร่วมโครงการที่ดูเหมือนไม่มีทางเป็นไปได้ แต่กลับประสบความสำเร็จอย่างงดงาม และปลดหนี้สินได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่เดือน การเผชิญหน้ากับความจริง ชีวิตรักที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบ อาจต้องจบลงด้วยเหตุผลที่คาดไม่ถึงในทันที ซึ่งแม้จะเจ็บปวด แต่การจบลงนั้นก็เป็นการเปิดโอกาสให้คนปีวอกได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่แท้จริงและดีกว่าเดิม
การเปลี่ยนบทบาททางสังคม บางคนอาจกำลังเป็นพนักงานกินเงินเดือนทั่วไป แต่ด้วยจังหวะราหูที่ส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน อาจมีโอกาสก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งบริหารที่สูงขึ้น หรือผันตัวเป็นเจ้าของกิจการอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ การเปลี่ยนแปลงเหล่านี้สำหรับคนปีวอกจะเกิดขึ้นในลักษณะของการสะดุดแล้วพุ่งทะยานต่อไปทันที ไม่มีการหยุดนิ่งหรือจมอยู่กับปัญหาเป็นเวลานาน พวกเขาเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการใช้ไหวพริบเอาตัวรอดจากสถานการณ์คับคั่นได้อย่างรวดเร็ว บทวิเคราะห์จากโหรไทย ความโลดแล่นและจังหวะชีวิต โหรไทยอธิบายถึงกลไกนี้ว่า ปีวอกโลดแล่นไวทำให้เวลาเจอดาวราหูเสาร์จังหวะชีวิตจึงสะดุดแล้วดีขึ้นเร็ว การสะดุด ดาวเสาร์เมื่อดาวเสาร์เข้ามาชะตาของปีวอกจะถูกบีบคั้นให้ต้องตัดสินใจ หรือเผชิญกับความยากลำบากอย่างกระทันหัน เสาร์ทำหน้าที่เป็นผู้คัดกรองความไม่มั่นคงในชีวิตทำให้เกิดการแตกหักของสิ่งที่ต้องจบลง การพุ่งทะยาน หลังจากที่ชีวิตได้สะดุดไปแล้ว ราหูจะเข้ามามอบโอกาสใหม่ๆ ที่มาพร้อมกับความเสี่ยง แต่คนปีวอกซึ่งมีพลังธาตุเหล็กหรือโลหะ ที่พร้อมรับและส่งต่อพลังงานอย่างรวดเร็ว จะสามารถคว้าโอกาสนั้นไว้ และพลิกเกมให้ตัวเองพุ่งทะยานไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว ความสัมพันธ์ระหว่างปีวอกกับราหูและเสาร์จึงเป็นการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เสาร์ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น ราหูนำพาโอกาสใหม่เข้ามา และธาตุประจำตัวของปีวอกก็เร่งกระบวนการทั้งหมดให้เกิดขึ้นภายในระยะเวลาอันสั้น เคล็ดลับการรับมือสำหรับคนปีวอกสำหรับผู้ที่เกิดปีวอก การใช้ชีวิตอย่างมีสติและรู้เท่าทันจังหวะดวงดาวเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฝึกสมาธิและความสงบ แม้ว่าปีวอกจะชอบความว่องไว แต่เมื่อเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงฉับพลัน การมีสติและไม่ตื่นตระหนก จะช่วยให้ตัดสินใจได้แม่นยำขึ้น เพราะการตัดสินใจที่ผิดพลาดในจังหวะที่ราหูมีอิทธิพล อาจนำมาซึ่งการสูญเสียครั้งใหญ่ ใช้ความเสี่ยงอย่างมียุทธวิธี เมื่อราหูให้โอกาสในการเสี่ยง ปีวอกต้องใช้ปัญญาและความสามารถในการวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของลิง เพื่อประเมินความเสี่ยง ไม่ใช่เสี่ยงอย่างมืดบอด แต่เป็นการเสี่ยงที่ผ่านการคำนวณแล้ว ยอมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่าเสียเวลาไปกับการโศกเศร้ากับสิ่งที่สูญเสียไปนานเกินกว่า เพราะชะตาของปีวอกจะเปิดทางใหม่ให้เสมอ หากเสียงานหนึ่งไป ให้เชื่อมั่นว่างานใหม่ที่ดีกว่ากำลังจะเข้ามาในไม่ช้า บทสรุปสำหรับคนปีวอก ปีวอกคือปีนักษัตรที่แสดงให้เห็นถึงอำนาจของดวงดาวในการพลิกผันชะตาอย่างแท้จริง พวกเขาเกิดมาพร้อมกับความสามารถในการล้มแล้วลุกได้เร็วกว่าคนอื่นมาก การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอาจทำให้ตกใจ แต่แท้จริงแล้วมันคือกลไกของจักรวาลที่กำลังผลักดันให้คนปีวอกได้ใช้ศักยภาพของตนเองอย่างเต็มที่ และก้าวข้ามทุกขีดจำกัดเพื่อไปสู่ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อเกมชีวิตถูกพลิก สิ่งที่สำคัญที่สุด คือความว่องไวในการคว้าโอกาสใหม่ ปีนักษัตรที่ สาม ปีกุน หรือปีหมู เป็นนักษัตรสุดท้ายในกลุ่มที่ชีวิตต้องเผชิญกับคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วอย่างไม่คาดคิด แม้ว่าโดยธรรมชาติของคนปีกุนจะมีความเมตตา ใจดี และดูเหมือนจะใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย แต่ภายใต้ความเรียบง่ายนั้น กลับมีความอ่อนไหวทางชะตาต่ออิทธิพลของดวงดาว โดยเฉพาะดาวบาปเคราะห์อย่างราหูมากที่สุด เมื่อใดที่พลังงานแห่งความผันผวนนี้เข้ามา ดวงชะตาของคนปีกุนจะถูกเหวี่ยงอย่างรุนแรง จนเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในพริบตา ที่มาจากตำราพรหมชาติและพลังธาตุน้ำ ตำราพรหมชาติได้ให้คำจำกัดความของคนปีกุนไว้อย่างน่าสนใจว่า เป็นผู้ที่มีใจอ่อน มีบุญเก่าแรง แต่ดวงไวต่อความผันผวน ลักษณะใจอ่อนนี้เองที่เป็นจุดสำคัญ เพราะเมื่อเจอกับอิทธิพลของดาวที่รุนแรง คนปีกุนมักจะรับพลังงานนั้นไว้เต็มที่ทำให้เกิดการตอบสนองต่อชะตาที่รวดเร็วและตรงไปตรงมา ธาตุประจำตัวของปีกุนคือธาตุน้ำ น้ำมีความสามารถในการปรับตัวและไหลไปตามภาชนะที่บรรจุ ในขณะเดียวกัน น้ำก็มีสภาวะที่แปรผันสูง ดังคำกล่าวโบราณที่ว่า ดวงปีหมูเหมือนเรืออยู่กลางน้ำ น้ำสงบก็ไปไว น้ำเชี่ยวก็พลิกได้ง่าย เมื่อราหูและเสาร์เข้ามาปะทะ อิทธิพลของดาวร้ายจึงส่งผลต่อธาตุน้ำของปีกุนอย่างรุนแรง ราหูคือเงา คือความผันผวน ที่เข้ามาทำให้น้ำในชีวิตขุ่นมัวและแปรปรวน ส่วนเสาร์คือความหนักที่กดทับ เมื่อดาวทั้งสองโคจรเข้ามาทับ หรือเล็งเรือนชะตาของปีกุน สิ่งที่เกิดขึ้นจึงเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบฟ้าผ่า การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับคนปีกุนมักมีลักษณะเป็นการเปลี่ยนเส้นทางชีวิตอย่างกระทันหัน เช่น การย้ายงานที่มั่นคงไปสู่เส้นทางที่ไม่เคยคิด การตัดสินใจครั้งใหญ่เกี่ยวกับทรัพย์สิน หรือการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ที่สร้างมานานโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ฉากภาพความเปลี่ยนที่เกิดขึ้นเร็วมาก สารคดีจะฉายภาพชีวิตของคนปีกุนที่ถูกกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเงินที่พลิกผันอย่างรวดเร็ว คนปีกุนอาจมีช่วงที่การเงินติดขัดอย่างหนัก แต่ด้วยบุญเก่าและความเมตตาที่ทำมา เมื่อราหูซึ่งเป็นดาวโชคลาภลับเข้ามาทับ ชะตาการเงินก็อาจพลิกกลับมาร่ำรวยอย่างรวดเร็วจากโชคที่ไม่ได้คาดฝัน หรือโอกาสทางธุรกิจที่มาถึงประตูบ้านโดยไม่ทันตั้งตัว การตัดสินใจเรื่องงานอย่างกระทันหัน อาจมีความจำเป็นให้ต้องย้ายงาน หรือลาออกอย่างทันที โดยไม่มีการวางแผนมาก่อน หรือมีโอกาสได้เข้ารับตำแหน่งสำคัญอย่างรวดเร็ว แม้จะยังไม่พร้อมเต็มที่ก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้มักเกิดจากสถานการณ์ภายนอกที่บีบบังคับมากกว่าการตัดสินใจของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่เปลี่ยนสถานะ ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ทั้งคู่รัก เพื่อนร่วมงาน หรือครอบครัว อาจมีการเปลี่ยนแปลงสถานะอย่างฉับพลัน ทั้งดีขึ้นมาก หรือขาดสะบั้นลงอย่างรวดเร็ว โดยไม่ปล่อยให้คาราคาซัง ความอ่อนไหวต่อพลังงานภายนอกทำให้คนปีกุนรับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงได้เร็ว และตอบสนองต่อมันอย่างเด็ดขาด บทวิเคราะห์จากผู้รู้ด้านไสยความเชื่อ พลังรับโชคเร็ว เสียเร็ว ผู้รู้ด้านไสยความเชื่อ และโหราศาสตร์โบราณมักอธิบายว่า ปีนี้มีพลังรับโชคเร็ว เสียเร็ว ซึ่งขึ้นอยู่กับบุญกรรมในช่วงนั้น ความอ่อนไหวของปีกุนจึงเกิดการสะท้อนกลับของผลกรรมได้รวดเร็ว เช่น เมื่อบุญส่งผล หากในช่วงที่ดาวราหูและเสาร์เดินแรง คนปีกุนกำลังอยู่ในห้วงของการสร้างบุญหรือทำความดีอย่างต่อเนื่อง พลังงานของราหูจะเปลี่ยนไปเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ที่มาเร็ว และเสาร์จะให้ความมั่นคงหลังจากมีการเปลี่ยนแปลงนั้นแล้ว เมื่อกรรมส่งผล หากในช่วงนั้นกำลังมีเคราะห์กรรม หรือมีเรื่องที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข พลังงานของดาวร้ายก็จะส่งผลอย่างรุนแรงและฉับพลัน ทำให้เกิดการสูญเสีย หรือการเปลี่ยนแปลงที่นำมาซึ่งความทุกข์อย่างกระทันหัน ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของคนปีกุนจึงเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนบุญกรรมที่ทำไว้ในทันที ทำให้ปีกุนเป็นปีนักษัตรที่ต้องใส่ใจเรื่องการสร้างบุญและเสริมดวงชะตาอยู่เสมอ เพื่อให้ธาตุน้ำของตนเองนั้นใสสะอาด และพร้อมที่จะรับโชคมากกว่าเคราะห์ เคล็ดลับในการเดินเรือชะตาสำหรับคนปีกุน การใช้ชีวิตภายใต้ชะตาที่อ่อนไหวและแปรผันสูงนี้ ต้องอาศัยความเข้าใจในธรรมชาติของตนเอง และจังหวะของดวงดาว ฝึกความเข้มแข็งทางใจ เนื่องจากเป็นคนใจอ่อนและรับพลังงานได้ง่าย คนปีกุนควรฝึกสมาธิและสร้างความเข้มแข็งภายใน เพื่อไม่ให้อิทธิพลของดาวราหู หรือคำพูดของคนรอบข้าง มาทำให้ไขว้เขวหรือตัดสินใจผิดพลาด ตั้งสติก่อนการลงทุน หากมีการลงทุนหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงที่ดาวเดินแรง ควรใช้ความรอบคอบอย่างที่สุด แม้ว่าโอกาสจะเข้ามาเร็ว แต่ต้องแยกแยะให้ออกระหว่าง โชคจริง กับความเสี่ยงที่แฝงมา เพื่อไม่ให้การรับโชคอย่างรวดเร็ว กลายเป็นเสียทรัพย์อย่างรวดเร็ว มันสร้างบุญเก่าให้เป็นบุญใหม่ การทำบุญ อุทิศส่วนกุศล และถือศีล จะช่วยให้พลังของธาตุน้ำมีความสงบและมั่นคงมากขึ้น เมื่อดาวราหูเข้ามาทับ ก็จะส่งผลเป็นโชคลาภและความสำเร็จที่ยั่งยืน แทนที่จะเป็นความผันผวนที่ไม่แน่นอน บทสรุปสำหรับคนปีกุน ปีกุนคือปีนักษัตรที่มีชะตาละเอียดอ่อน และตอบสนองต่อจักรวาลได้เร็วที่สุด การเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตไม่ใช่เรื่องเลวร้าย แต่คือกระบวนการที่ฟ้ากำลังกำหนดทิศทางใหม่ ให้เรือชีวิตเดินหน้าไปสู่จุดที่ดีกว่าอยู่เสมอ การเข้าใจว่าดวงชะตาของตนเองคือน้ำที่แปรผันได้สูง จะทำให้คนปีกุนพร้อมรับมือกับคลื่นยักษ์ และสามารถเปลี่ยนความผันผวนให้เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตให้ไปถึงฝั่งฝันได้ในไม่ช้า ความรวดเร็วในการรับโชคและรับเคราะห์จึงขึ้นอยู่กับปัญญาและการตั้งมั่นในความดีงามเป็นสำคัญ
ทำไมสามปีนี้ถึงเปลี่ยนเร็วกว่าปีอื่น กลไกการประทะสองชั้นของดวงดาว ความรวดเร็วในการพลิกผันชะตาของปีมะเส็ง ปีวอก และปีกุนไม่ได้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ แต่มีกลไกทางโหราศาสตร์ไทยที่ซับซ้อนอยู่เบื้องหลัง ซึ่งอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าทำไมดาวราหูและเสาร์จึงส่งผลกระทบต่อสามปีนักษัตรนี้มากกว่าใครเพื่อน หนึ่ง วงรอบราหูทับ เสาร์ทับ ตรงเรือนตามหลักผังนักษัตรไทย ตามหลักการโคจรของดาวในตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณ ปีนักษัตรทั้งสามนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งเชิงมุมที่ถูกกำหนดให้เป็นจุดรับพลังงานสำคัญจากดาวบาปเคราะห์อยู่เสมอ ดาวราหู ซึ่งเป็นดาวแห่งความผันผวนและการเปลี่ยนแปลงใหญ่ มักจะโคจรมาทับเรือนกรรม และเรือนทุกข์ของคนทั้งสามปีนี้บ่อยครั้งกว่านักษัตรอื่น ยิ่งไปกว่านั้น ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวแห่งความหนักแน่น ความเหนื่อยยาก และการทดสอบ ก็จะจรเดินผ่านเรือนวินาศหรือเรือนอริของสามปีนี้บ่อยในรอบหลายปี เมื่อดาวราหูและดาวเสาร์เข้ามาโคจรสัมพันธ์กันในตำแหน่งสำคัญพร้อมกัน จึงเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า การประทะสองชั้น ส่งผลให้พลังงานลบหรือพลังงานบวกที่นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ถูกกระตุ้นให้รุนแรงขึ้นอย่างทวีคูณ จนชะตาชีวิตต้องพลิกแบบฝาแหลบ สอง จังหวะฟ้าเสริมบุญลดเคราะห์ รวดเร็วด้วยพลังธาตุ นอกจากตำแหน่งเรือนชะตาแล้ว พลังธาตุประจำปีก็เป็นตัวเร่งความเร็วในการเปลี่ยนแปลง ปีมะเส็งธาตุไฟ เมื่อถูกพลังราหูและเสาร์ซึ่งเป็นพลังงานที่เข้มข้นเข้ามากระทบ ธาตุไฟจะทำให้กระบวนการทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ไม่มีการค่อยเป็นค่อยไป แต่เป็นการเผาเคราะห์และเปิดโชคอย่างทันที ปีวอก ธาตุลม หรือโลหะ เปรียบเหมือนธาตุที่ว่องไวและลื่นไหล เมื่อดาวพัดแรง อิทธิพลจากดาว ชีวิตก็จะถูกหมุนเร็วกว่าคนอื่น ทำให้เกิดการสะดุดแล้วดีขึ้น หรือดีแล้วสะดุดลงอย่างรวดเร็ว ปีกุนธาตุน้ำ มีสภาวะแปรผันสูง และรับพลังงานได้รวดเร็ว เมื่อดาวใหญ่มากระตุ้น ชะตาชีวิตจึงถูกชี้วัดและตัดสินได้ในไม่กี่สัปดาห์ทำให้เกิดพลังรับโชคเร็ว เสียเร็ว ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ทำมา ด้วยเหตุผลทางโหราศาสตร์เหล่านี้เองทำให้ทั้งสามปีนักษัตรนี้ กลายเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงชะตาที่รวดเร็วที่สุดในบรรดา สิบสอง ปี
คำแนะนำโบราณเพื่อขานการเปลี่ยนแปลง คัมภีร์รับมือชะตาพลิก เมื่อทราบแล้วว่าชะตาชีวิตของสามปีนักษัตรนี้ ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วและรุนแรง จากอิทธิพลของดาวราหูและดาวเสาร์ โหราศาสตร์โบราณจึงได้มอบแนวทางการปฏิบัติ เพื่อเสริมดวงและบรรเทาเคราะห์กรรมไว้ให้ เพื่อให้เจ้าชะตาสามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสได้อย่างมีสติ หนึ่ง เสริมดวงราหูด้วยการทำบุญแสงสว่างหรือดับทุกข์ ดาวราหูเป็นดาวแห่งเงาและความมัวเมา การเสริมดวงราหูจึงเน้นไปที่การนำแสงสว่างเข้ามาในชีวิต และช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก เพื่อดึงดูดพลังงานด้านดีของราหูที่เป็นโชคลาภลับและอำนาจ การจุดเทียนหรือทำบุญด้วยแสงสว่างอื่นๆ ถือเป็นการบูชาพระราหู และขับไล่ความมืดมิดในชีวิต ให้เจอทางออกที่ชัดเจน บริจาคหลอดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าตามศาสนสถาน เป็นการเสริมปัญญาให้มองเห็นโอกาสท่ามกลางความผันผวน ทำบุญกับโรงพยาบาลหรือบริจาคเครื่องมือแพทย์ ถือเป็นการช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ทรมาน หรือการดับทุกข์ ซึ่งช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ สอง เสริมดวงเสาร์ด้วยการอุทิศบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความหนัก ความเหนื่อย และผลกรรม การเสริมดวงเสาร์จึงเน้นที่การสร้างบุญที่มั่นคง และอุทิศให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เพื่อลดแรงกดดันและความเหนื่อยยากในชีวิต ทำบุญสังฆทาน โดยเฉพาะสังฆทานยา หรือสังฆทานที่เน้นสิ่งของจำเป็น เพื่อความมั่นคงและอานิสงส์ที่ส่งผลระยะยาว ปล่อยชีวิตสัตว์ใหญ่ เช่น ปลาไหล เต่า หรือสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า ถือเป็นการต่อชีวิตและอุทิศบุญให้เคราะห์กรรมผ่อนคลาย สวดมนต์ดาวเสาร์ด้วยบทสวดเฉพาะ หรือสวดมนต์บทหลัก เช่น นะโมตัสสะ เพื่อขอขมากรรมและเสริมกำลังใจให้แข็งแกร่ง อดทนต่อบททดสอบ สาม ตามตำราพรหมชาติ เปลี่ยนทิศชีวิตเพื่อรับโชค นอกจากพิธีกรรมแล้ว ตำราโบราณยังแนะนำให้ใช้ทิศมงคลในการเดินทางหรือการเริ่มต้นสิ่งใหม่ในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อรับพลังงานโชคลาภที่เหมาะกับธาตุประจำปี ปีมะเส็ง ธาตุไฟ ควรเริ่มต้นหรือเดินทางไปยังทิศตะวันออก เพื่อรับพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่และความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ปีวอก ธาตุลม หรือโลหะ ควรใช้ทิศเหนือในการเคลื่อนไหว เพื่อเสริมพลังแห่งการไหลเวียน ความคิดสร้างสรรค์ และโชคลาภที่มาจากผู้ใหญ่ ปีกุน ธาตุน้ำ ควรหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เพื่อดึงดูดโชคลาภที่มาจากทางไกล การเงิน และความอุดมสมบูรณ์ การปฏิบัติตามคำแนะนำเหล่านี้ จะช่วยให้ผู้ที่เกิดใน สาม ปีนักษัตรนี้ สามารถกุมบังเหียนชะตาชีวิตที่พลิกผันได้อย่างมั่นคง และเปลี่ยนจังหวะฟ้าที่มาพร้อมกับความผันผวน ให้กลายเป็นจังหวะทองได้อย่างแท้จริง